ทำไมกินยาต้านไทรอยด์แล้วน้ำหนักขึ้น ไปฟังกันในคลิปนี้ครับ เหตุผลหลักที่น้ำหนักขึ้นหลังเริ่มกินยา คือ 1. ระบบเผาผลาญช้าลง ก่อนกินยาไทรอยด์เป็นพิษทำให้ร่างกายเผาผลาญเร็วเกินไป กินเยอะเท่าไหร่น้ำหนักก็ไม่ขึ้น เมื่อกินยาระดับไทรอยด์จะลดลง ระบบเผาผลาญกลับมาช้าลงเหมือนคนปกติ หรืออาจต่ำกว่าปกติชั่วคราว อาจทำให้น้ำหนักขึ้นง่ายกว่าเดิม 2. ร่างกายเริ่มกักเก็บน้ำและไขมัน ตอนเป็นไทรอยด์เป็นพิษ ร่างกายอาจสูญเสียมวลกล้ามเนื้อและน้ำ เมื่อกินยาไปแล้วฮอร์โมนจะกลับมาปกติ ร่างกายจะพยายามกักเก็บพลังงานมากขึ้น ทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้น 3. ความอยากอาหารเพิ่มขึ้น ยาต้านไทรอยด์อาจทำให้ร่างกายรู้สึกหิวบ่อยขึ้น เพราะพลังงานที่เผาผลาญลดลง ตอนเป็นไทรอยด์เป็นพิษอาจเคยกินเยอะแต่น้ำหนักไม่ขึ้น แต่พอกินยาแล้วระบบเผาผลาญจะช้าลง ถ้ากินเยอะเหมือนเดิมน้ำหนักก็ขึ้นแน่นอน 4. ปริมาณยาอาจมากเกินไปทำให้เข้าสู่ภาวะไทรอยด์ต่ำชั่วคราว ถ้ายาที่กินไปกดฮอร์โมนไทรอยด์มากเกินไป อาจทำให้เข้าสู่ภาวะไทรอยด์ต่ำ ซึ่งจะทำให้ระบบเผาผลาญทำงานช้าลง เหนื่อยง่าย อ่อนเพลีย น้ำหนักขึ้นเร็วกว่าเดิม 5. การสะสมของของเหลวในร่างกาย ยาต้านไทรอยด์อาจทำให้ร่างกายกักเก็บน้ำมากขึ้น โดยเฉพาะในช่วงแรกของการรักษา